แต่คือบ่เว้าไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แซ่บนัวครัวสาวอีสาน อยากกินนึ่งปลาค่ะ อยากกินเมนูนึ่งปลาค่ะพี่น้อง ผู้ซอย
สวัสดีครับ
ผู้ซอยค่ะ ผู้ซอย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาผู้ซอย
ช่วยอบต
<laughs> เดี๋ยวสิพาผู้ซอยไปเก็บผักนะคะ ผักตำนินผักขานะคะ แล้วก็สิไปซื้อปลาอยู่ตลาดมานึ่งค่ะพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้จ้ำแจ่วจ้ำแจ่วจุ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  <laughs> ไปค่ะ ไปเก็บผักก่อน นี่ค่ะผักตำนินเฮาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เก็บอาทิตย์หนึ่งค่ะ หลายเลย แล้วต้องเก็บให้เบิดเลยมื้อนี้ เก็บให้หมดเลยนะคะ หลาย นี่ค่ะยอดอวบๆเลย หนึ่งปลาใส่หนึ่งปลาแซ่บๆอืม งามแฮงก็ขึ้นเร็วอีหลีเนาะ ผักตำนินนี่ก็ได้ มันมาเบิดเลย เราบ่เก็บนี่มันก็สิเต็มเลยล่ะ เนาะ เราบ่เก็บนี่ ห่วย คือสิเต็มเลยเนาะ
อืม ขึ้นกล้วยไม้อีก
อืม แป๊บเดียวหนึ่งได้บักหลาย อ่ะ ใส่ในนี้ เออ ไปไปเก็บ เอา
นี่นะ เด็กแค่ปะ
เป็นบ่เก็บเป็นหนึ่งกับปลาเลย
เขาลวกบ่แม่น
จักหน่อย เออ หนึ่งกับปลาก็สิขมอำลำเด้ ดอกไอ้แค่หน้า แค่หน้าค่ะพี่น้อง ดอกแค่นาไปนึ่งกับกับปลาเออ นี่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 อ่าจักหน่อย อยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นแคนาไปเก็บจักหน่อยกัน นี่ค่ะ มันจะร่วงพี่น้อง โอ้ เยอะเลย แคนานะคะ นี่ค่ะ อืมร่วงค่ะนี่มีคนเก็บภาษานี่ลองเป็นหนึ่งเบิ้งมันสิแซ่บบ่หนึ่งใส่ปลาอึบอึบอึบอืมหลายเลยมา เดี๋ยวให้ผู้ชายมาซอยเก็บพี่น้อง อันนั้นนะคะ เขาจะเฮ็ดอีหยังก็ได้ไหม
โฮมโฮม
โฮมหยังบุขายหยัง
โฮมโฮมอะไรกัน
นี่นะคะจะเขาสิขายหยังกำลังสั่งพี่น้องแว่เฮาบ่
ไม่เอา
อ่ะนี่กำหนึ่งเก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวสิพาไปลวกค่ะมันแซ่บ ขมอำลำ จิ้มกับแจ่ว
ต้องกินกับป่น ถึงจะแซ่บ
เอ้าก็มีแจ่วอยู่เด้พุ่นพุ่น
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เยอะแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด
อืม เนี่ยมันมันก็สิถิ่มซื่อๆเนาะ เก็บเลยเก็บเลยนี่ค่ะแค่หน้าพี่น้อง ร่วงตลอดเลยค่ะยามมื้อเช้าเนาะ อันนี้ก็เป็น ข้างหมู่บ้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวเป็นหนึ่งใส่ปลานำ อ่ะไปเดี๋ยวไปซื้อปลาก่อนค่ะ เอาปลายังอ่ะ เอาปลานี่ปะ
เฮ้ยปลาอันนี้ธรรมดาปลานี้ไม่ต้องต้ม
บ่
ปลาหอย
ร้อยเดียวเหรอคะ ปลา
อะไรตัด
ไหนดูดิ อืม นี่ค่ะปลา ปลาที่เราหมักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้ามาหนึ่งกันพี่น้องนี่ผักค่ะ ผักหลายแห้งค่ะผักตำนิน ผักขานะคะอันนี้ดอกแค่หน้าค่ะ ที่เขาเก็บเมื่อกี้พี่น้องแค่นานะคะ เดี๋ยวเขามาหนึ่งกันเลยโอ้หลายแห้งเต็มถาดเลยค่ะผัก
อืม
<laughs> ปลาอยู่ใส่ไปเนาะ
ปลาอยู่ใส่เลย
<laughs> ปลาอยู่ข้างในค่ะอันนี้ผักเนาะ
อื
สาวอีสานเก็บผักมาหลายพี่น้องเต็มหวดเลยค่ะเบิ้งเบิ้งหวดเฮา
ม
เออหวดเฮาใหญ่ส่ำใดืผักเฮาหลายส่ำนั้นพี่น้อง
อ ม
ผักเต็มเลยค่ะ
ไป
ไปหนึ่งกัน
เอาไปนึ่ง
ยกยกยก ตอนหนักเขาอีหลีเด้หวดข่อยไว้บ่เนาะมื้อนี้ อืมเต็มหวดเลย เก็บผักหลายกว่า <laughs> แล้วก็ล่าวใส่เบิดเลยบัดนี้ เปิดหืมหอม
ไหนปลา
ปลาอยู่ข้างล่าง <laughs> ปลามุดอยู่ข้างล่าง
อืม
ข้างเทิงเป็นเป็นผักหมดเลยนะคะ โอ้ผักหลายแห้ง น่าจะสุกแล้วนะคะ
อืม มันไม่นึ่งปลาเราก็เรียกนึ่งผัก
อ่าเบิ่งเข่ากระติด
อ่าเทเลย
สุกไปยัง
สุกแล้ว
คิดว่าปลาสุกแล้วใช่ไหม
ใช่
สุกแล้วนะปิดแล้วนะ
ปิดเลยแก๊ส
นะคะพี่น้องกินข้าวน้ำกันมื้อนี้ นึ่งปลาผักเต็ม หวดเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะจับไว้ให้ เดี๋ยวมันติดคว่ำ
ห่อนห่อนคักอยู่เด้ อือหือ อือ ผักข่อยผักข่อย เห็นผักบ่
ไม่เห็นแต่ผักแต่ไม่เห็นปลาเลย
เออ อืม ผักอันนี้เฮาสุกคัก เฮาไปข้างล่างโพด นี่ค่ะปลาทับทิมเรา แหวกออกมีแต่ผักกับผัก เนื้อปลาอยู่ข้างล่างนะคะ
นี่มันนึ่งผักชัดๆ
นึ่งผักชัดๆปลาอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อืม นี่ค่ะพี่น้องจ้ำแจ่วค่ะ จ้ำแจ่วนึ่งปลากับสาว Isan มื้อนี้นะคะ เคลียร์ก่อนพี่ผักพี่น้อง
เออไม่ต้องบอกผักหรอกผักเห็นเยอะแล้ว
นี่ผัก ผักเห็นเยอะแล้ว แม่ผักอันผักอันนี้เฮา หนึ่งโดนโพด ไปกินข้าวค่ะพี่น้องเคลียร์ก่อน ได้เห็นปลา
ไปซิมซิม
อืมพี่น้อง มาค่ะนึ่งปลากับสาว Isan ผักหลายๆเลยค่ะผักเต็มถาดเลยพี่น้องจ้ำแจ่ว นี่นะคะแจ่วแซ่บๆพี่น้องแจ่วนี่ฟังมาจาก พี่คนหูจักนะคะเพิ่นเฮ็ดขายแซ่บค่ะ นี่แจ่วนะคะ กระปุกละหกสิบบาทพี่น้องกินบ่ทันได้เบิดอยู่
เป็นไรครับ
โอ้หลายแห่งนะคะผู้ใดอ่าอยากสั่งก็สั่งได้นะคะเนี่ยอืมแจ่วนะคะกระปุกละหกสิบบาทนะคะ แซ่บพี่น้อง พี่มณีนุชนะคะเฮ็ดขาย
แซ่บแซ่บ
ปั่นปั่นให้มันอันนี้มันสิหยด อืม
อืม
ปั่นให้มันอันนี้ก่อน
อืม อืม
อืมเนื้อปลามันก่อน
โอ้ยเนื้อปลา
เนื้อปลาทับทิมนะคะ มีกลางบ่
มันมีกลางนิดเนี่ย
อืม
ว่ามันกลางวะเอาแมน จำจำคุยกับไอ้แจว อืม
เดี๋ยวมันก่อนอืม
อืม อืม
แต่เราลองกินผักอันนี้ดิมันขมบ่
อืม
แค่หน้าเฮากลางเด้อน่ะ แค่หน้า มันสิขมบ่
ต้องขม
ลองกินเบิ่ง
อืม แค่น้ำมันขมแล้วนิดนิด
ขมบ่
อืมขมนิดนิด
ขมนิดๆอืมมาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะโอ้เต็มถาดเลยค่ะ ผักกับเบอร์ว่าง จ้ำแจ่วเรานะคะ